สวัสดีครับ สวัสดีผมน้ายานะครับ น้ายาคนเกษตรครับ มื้อนี้ ผมสิมาทำคลิปเกี่ยวกับการ สังเกตงัว มีอาการเป็นสัตว์นะครับ ซึ่งก็เอางัวของผมนี่แหละครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ ครับในการเป็นสัตว์กะงัวแม่นี่แหละครับ ที่นอนอยู่นี่นะครับเนาะเป็นสัตว์ ซึ่งมันกะเป็นสัตว์มา เที่ยนึงแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับ ยี่สิบแปดธันวาคมปีที่แล้วนะครับ ผมก็บ่ได้ผสมนะครับผมก็ปล่อยมาให้มันผ่านรอบมาอีก นะครับผมนับมาอีก ที่สิคอยสังเกตก็คือประมาณยี่สิบมื้อนะครับ คือมื้อ มื้อก่อนๆนี่แหละครับคือวันที่สิบเจ็ดแหละครับเอาวันที่สิบเจ็ด มกราคมนะครับปีหกเจ็ดนี่แหละ มันก็แสดงอาการเป็นสัตว์นะครับคือยี่สิบมื้อพอดีนะครับ แสดงอาการเป็นสัตว์ให้ผมเห็นนะครับ แสดงอาการโดยการ ขึ้นโค้มนะครับขึ้นโค้มงัว อยู่ในฝูงนะครับงัวตัวผู้นะครับ แสดงให้ผมเห็นนะครับ ที่นี่ผมก็ได้โทรไปหาหมอนะครับหมอที่ผู้ที่สีมาผสมเทียมนี่แหละ นะครับในการนับชั่วโมงของของของหมอเนี่ยนะครับ นะครับเพิ่นก็มีวิธีการของเพิ่นนะครับ ในการนับชั่วโมงเนี่ยหมอบอกว่า ตอนที่มันแสดงอาการขึ้นนี่ ขึ้นโค้มอยู่นี่ยังบ่ทันนับครับ หมอสินับช่วง ที่มันยืนนิ่ง ในเมื่อ งัวโตตัวผู้นะครับผมก็ใส่งัวตัวผู้น้อยของผมนี่แหละครับขึ้นโค้ม ถ้ามันยืนนิ่งนั่นแหละครับ นั่นคือ เวลาเป็นสัตว์ท่านหมอว่า เนาะเวลาเป็นสัตว์เพิ่งก็สินับจากนั้นไปแล้วครับ นับจากนั้นไป นะครับ มันยืนนิ่งแล้ว หลังจากนั้น นับไปครับ ประมาณสิบสองถึงสิบสี่ชั่วโมงนะครับ สิบสองถึงสิบสี่ชั่วโมงหรือ ยืดไปหลายก็นั่นก็ได้ครับ นะครับในการที่สิผสมนะครับเพิ่นก็บอกว่า จนกว่า เอ่อ ตัวแม่เนี่ย สิบ่สุงสิงกับตัวผู้แล้วตัวผู้ก็สิเริ่มห่างๆออกนะครับ สิบ่ให้ตัวผู้เข้าใกล้ประมาณนั้นนะครับ คือจังค่อยสิทำการผสมพันธุ์ได้นะครับถ้ายังยืนนิ่ง ให้ตัวผู้ผสมอยู่นี่ ยังบ่ทันเอาครับ นะครับหมอบอกว่าจังซั่น การแสดงอาการเป็นสัตว์ของงัวแต่ละตัวอาจจะบ่คือกันนะครับ อาจจะมีการขึ้นโคม หรือถ้าเขาแยกคอกอยู่เนี่ยบางตัวก็สิฮ้องนะครับฮ้อง ฮ้องแล้วก็อยากปีนหัวมา ปีนหัวปีนเท้ามาใส่ตัวผู้ นะครับ ของผมที่เป็นแบบนั้นนะครับ จุดหนึ่งอีกนะครับ จังของผมเนี่ยก็สิเบิ่ง อ่าอวัยวะเพศนะครับสิมีน้ำ
เป็นยางใสๆครับ
น้ำเมือกไหลๆออกนะครับไหลออก
เป็นยางใสๆออกมาใสแจ๋วเลยครับ
ใสๆนะครับ ใสแจ๋วเลยล่ะนะครับ
หัดดูขาเถอะ
นะครับไหลออกนี่ใสแจ๋วเลยนะครับสิบ่มีสีอื่นปนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ เวลาที่สิผสมหมอบอกว่า เพิ่นสินับไป สิบสองถึงสิบสี่ชั่วโมงว่าซั่นครับ เพิ่นจะค่อยสิมาผสมให้นะครับ ของผมนี่สิเพิ่นสินับแบบนั้น ของผู้อื่นเพิ่น คือกันบ่บุเนี่ยครับหมอผมก็ สอบถามข้อมูลเพิ่น ขอความรู้จากเพิ่นนะครับ บางตัวหมอก็ว่าเบิ่งยากครับ คือคือแบบมีอาการเป็นสัตว์แต่ว่านิ่งนะครับ นิ่ง แต่ว่าก็สิมีจุดสังเกตคือกัน แล้วแต่อาการของของงัวแต่ละตัวนะครับ อาจสิบ่กินหญ้านะครับ ประมาณนั้น ซึ่งเป็นอาการบ่ชัดเจนนะครับ หมอ ที่เคยมา ผสมให้ผม ก็กลับไปบอกว่า มันยังบ่ชัดเจนประมาณนั้นแหละครับ ก็รออีกรอบต่อไปเพิ่นก็สิบอกแบบนั้นนะครับ หมอคนนี้เพิ่นก็สิให้ผม เอาไปปล่อยใส่กันครับ หลังจากที่ ตัวแม่ขึ้นโคมแล้วเพิ่นก็สิให้ไปปล่อยใส่กันนะครับ แสดงอาการเห็นแบบใดให้ให้บอกเพิ่นว่า ในเมื่อมันไปไปอยู่นำกันแล้ว หลังจากงัวตัวแม่บ่ให้ตัวผู้เข้าใกล้ หรือตัวผู้เริ่มเริ่มห่างๆออกนั่นแหละครับ หมอก็ สินัดเวลามาเลยครับนั่นแหละแสดงว่าอาการเป็นสัตว์แหละครับ เป็นสัตว์นับเวลาแบบนั้นครับ ที่มันขึ้นแต่ที่มันขึ้นโคมนี่อันนั้นคือแสดงอาการครับบ่ทันนับเวลาเป็นสัตว์หมอเพิ่นสิว่าจังซั่นนะครับ ช่วงเวลาที่หมอสมหมอเราก็บอกคือจังผมบอกไปแล้วครับเพิ่นสินับเป็นชั่วโมงที่ สิบสาม สิบสี่ขึ้นไปแล้วครับเพิ่นจังค่อยสิผสมให้ ประมาณนั้นนะครับ ในการผสมเทียมหมอเราก็บอกว่า เอ่อผลดีของมันก็ คือป้องกันป้องกันโรคติดต่อนะครับป้องกันเชื้อโรคประมาณนั้นแหละครับ สามารถเลือกพ่อพันธุ์ที่ดีได้ที่เขาคัดสรรมาแล้ว ซึ่ง ลูกออกมาก็สิเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แหละครับส่วนมากนะครับ สิได้ คือจัง พ่อพันธุ์ที่เขาเลือก แต่ก็สิบ่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่แล้วแต่แม่งัวครับ ช่วงนี้ผมก็ยังปล่อยเลี้ยง ปล่อยอยู่น้ำกันอยู่ครับ ปล่อยให้มันอยู่น้ำกัน ระหว่างตัวผู้นี่นะครับ ตัวผู้กับตัวแม่เนี่ยครับ สิบ่ให้ตัวผู้เข้าใกล้แล้วครับ นะครับ ตัวผู้ก็ สิเริ่มห่างๆออกนะครับ ถ้าเขามาใกล้ ตัวแม่ก็สิ สิไล่ไล่สวนล่ะครับเนาะ นั่นแหละครับ ผมก็แจ้งหมอไป อาการเป็นแบบนี้แล้ว หมอเพิ่นก็นัดเวลามาเลยครับ ซึ่งสังเกตตอนแรกนี่ครับงัวผมมันที่ฮ้อง มันฮ้องผิดปกตินะครับ ฮ้อง เพราะว่าผมผูกไว้ก็แยก แยกแต่ละตัวอยู่คนละอยู่คนละหม่องนะครับ สังเกตว่าเออมันคือฮ้องผิดปกติ ผมก็เลย อ่าจับจูงมาใส่กันระหว่าง ระหว่างงัวผู้น้อยผมนะครับ มันก็มีอาการเข้าไปใกล้ไปดมแล้วก็สิขึ้นโคมนะครับ ตัวแม่ก็นิ่ง แล้วก็ ตัวแม่ก็ ขึ้นโคมคือกันนะครับ ขึ้นโคมตัวผู้คือกัน นะครับ ถ้าแบบนี้สิสังเกตแบบง่ายครับ ชัดเจนดีนะครับ งัวผมนี่ใช้เวลาข้ามคืนเลยนะครับข้ามคืนเพราะว่ามันที่เป็นสัตว์ช่วง ช่วงประมาณสี่โมงแลงนะครับสี่โมงแลง ของวันที่สิบเจ็ดนะครับของวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ อ่าวันที่สิบแปด สิบแปดช่วง อ่า บ่ายสามนะครับหมอมาทำการผสมให้นะครับ ประมาณสามโมงสี่โมงนะครับก็คืออาจจะถึงขวบ สิถึงขวบขวบเก้ามันนะครับสามโมงครึ่งนะครับ อ่ารวมเวลาแล้วก็ก็หลายชั่วโมงเลยครับ จากสี่โมงแลงของของวันที่สิบเจ็ด มาผสมช่วง ประมาณ สามโมงครึ่งของวันที่สิบแปดนะครับ ก็ก็ข้ามมือมาจนจนถึงเวลาเดิมมันนะครับ งัวตัวหนึ่งของผมที่ที่มันออกลูกไปที่ที่ผมลงคลิปไปนะครับตัวนั้น สิบ่แสดงอาการขึ้นโคมนะครับ ตัวนั้นมีแต่ฮ้องนะครับ มีแต่ฮ้องเพราะว่าเขาก็สังเกตว่าเออ งัวบ่เคยฮ้องแล้วมันก็ มาฮ้องฮ้องจนผิดปกติ ฮ้องต่อๆกันระหว่าง สองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็โทรไปหาหมอหมอก็บอกว่าแสดงอาการเป็นสัตว์แล้วครับ หลังจากที่คุณหมอมาผสมให้ผมนะครับผมก็ได้สอบถามคุณหมอ หมอที่มาผสม ข้อมูลถามความจริงมันเป็นจังไดหมอในการ มีคนบอกว่า งัวแม่สาวแม่ใหม่ที่ยังบ่ทันเคยผสมเลยบ่ทันเคยมีลูกเลยเนี่ย มีคนบอกว่า ต้องผสมโตมันจริงหรือเท็จจังไดครับ หมอเราบอกว่า บ่แม่นหรอกครับมันอันนั้นมันเป็นความคิดของ ของแต่ละคนเองนะครับ คือวงการการ ผสมเทียมเนี่ย เขาเฮ็ดมาดีแล้วว่าท่านครับหมอบอกว่า เขาเลือกวิธีที่ถูกต้องแล้วได้ผสมพันธุ์พ่อพันธุ์ที่ คัดสรรมาอย่างดีป้องกันโรคประมาณนั้นนะครับแล้วก็แม่พันธุ์ที่ตัวน้อยๆ ก็ ถ้าเอาพ่อพันธุ์มาผสมตัวใหญ่ๆเนี่ย บางตัวก็ถึงกับล้มหรือว่าหลังหักประมาณนั้นก็มีครับทำให้บาดเจ็บนะครับ ในการผสมพันธุ์เนี่ย มันพัฒนาไป ไปไกลมากแล้วว่าท่านหมอบอกว่า บางตัวเขามีการ รีด น้ำเชื้อของตัวแม่ มาผสมกับของตัวผู้ที่พ่อพันธุ์ดีๆแล้วก็เอาไปฝากท้องของตัวอื่นก็มีครับ นะครับในการพัฒนา หมอบอกว่าชาวบ้านน่ะก็ แล้วแต่ความเชื่อบางคนก็บอกว่า ผสมตลอด ก็ทำให้มดลูกเสีย ประมาณนั้นนะครับผมก็ สอบถามคุณหมอเอาข้อมูลจากคุณหมอนะครับ พี่น้องผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับมีความคิดเห็นเป็นจังไดในการผสมเทียมนะครับ หรือ ผสมโต อันใดดีก็กัน ประมาณนี้นะครับ มีความเห็นแบบใดนะครับเอาเอาข้อมูลมา มาให้ฟังนะครับผู้ใดได้จากหมอทั้งใด ก็ก็เอามาฟังกันนะครับแล้วคุณหมอนี่ผมก็บ่ขอเอ่ยเอ่ยชื่อแล้วก็แล้วกันนะครับเนาะผมก็ใช้บริการเรานะครับ ผสมเทียมกับผสมโต อันใดดีหรือบ่ดีก็กัน นะครับ การผสมติดง่ายหรือติดยาก หมอเราก็บอกว่ามันมีหลายสาเหตุนะครับมันมีหลายสาเหตุ แล้วอีกข้อหนึ่งแล้วว่างัวตัวแม่งัวแม่ใหม่เลยเนี่ย ที่บอกว่าเป็นหมันเนี่ยเราบอกว่า ถ้าเขาไปซื้อไปซื้องัวแม่สาวมา ถือตัวที่เป็นแฝดแฝดตัวเมีย คือมันเป็นแฝดตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย ถ้าเขาซื้อเป็นตัวแฝดตัวเมียมาเนี่ยเราบอกว่าเป็นหมันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าท่านครับ การที่สิผสมติดครั้งหนึ่งครั้งเดียว หรือสองครั้งสามครั้งเนี่ยเราก็หาสาเหตุที่กันว่ามันเป็นยังบ่ติดนะครับ หลายๆสาเหตุ มันก็มันก็บอก บอกว่าท่านได้ความชัดเจนมันก็ก็บ่มีนะครับผสมไปผสมมาจนติดหรือว่าบางคน ผสมสองครั้งสามครั้งบ่ติดก็คิดว่างัวเจ้าของเป็นหมันกะกะขายทิมประมาณนี้นะครับ หรือเปลี่ยนไปผสมโต แล้วก็บ่ติดจังซี่ก็มีครับเหตุผลมันก็หลายๆอย่าง ผสมโตสองครั้งสามครั้งบ่ติดก็มี เราก็ว่าแบบนั้นนะครับ บางทีก็ ก็เป็นน้ำหมอคือกันนะครับ อ่าอาจสิสอดใส่บ่ถึง อ่า น้ำเชื้อบ่บ่ถือช่องคลอดประมาณนี้นะครับ อ่าบ่บ่บ่แม่นบ่ถือช่องคลอดบ่ถือมดลูก ระวังซั่นนะครับ ซึ่งซึ่งหมอบางคนก็ ก็บ่พิถีพิถันประมาณนั้นแหละครับ ก็คือจริงๆแล้วมันก็มีหลายสาเหตุนะครับ แต่ ของผมเนี่ยนะครับผสม หลอดบ่ติด ครั้งหนึ่ง อ่ามาผสมตัวติดแล้วครั้งต่อไป อ่าลองผสมหลอดอีกมันก็ติดจังซี่มันก็มีนะครับ อ่าสาเหตุมันมันก็บ่ได้เกิดจาก จาก เอียงล่ะ จากการผสมโต หรือว่าผสมหลอดนะครับ ผมว่ามันมีหลายสาเหตุแล้วแต่คนที่สิอ่านสิคิดนะครับถ้างัวบ่เป็นหมัน นะครับ ความเชื่อของผมผมก็ผมก็แค่แค่แค่คิดเองแหละครับเพราะว่า ประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวในการผสม อ่าก็ยังบ่ทันหลายนะครับ พี่น้องผู้มีประสบการณ์ อ่า ที่สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมาก็ เอามาแลกเปลี่ยนหรือว่าผมผมจริงๆผมก็เปิดเบิ่งคลิปของ ของอ่าผู้อื่นแหละครับของผู้อื่นด้วยกันนะครับกดติดตามของเพิ่นนะครับ ผมชอบในการแบบนี้ผมก็ก็กดติดตามของเพิ่นนะครับ คลิปที่ไปถ่าย ตลาดงัวควายก็ ก็ ไปศึกษาหาความรู้นะครับบางตัวเพิ่นว่าเอางัวตัวนี้อ้วนใหญ่งามครับเพิ่นบอกว่าเป็นหมันเพิ่นก็ขายราคาเนื้อจังซี้ผมก็ว่าเอองัวงามๆมันคือเป็นหมันเป็นหยังสิกะ ก็ถามหาสาเหตุของเพิ่นคือกันว่า เออเพิ่นผสมแล้ว สองสามครั้งบ่ติดเพิ่นก็ขายประมาณนี้นะครับ แล้วบางตัวก็คือ เคยผ่านการมีลูกมาแล้วนะครับ นี่แหละผมก็ เข้าไปในตลาดบางที่ก็ก็หาข้อมูลคือกันนะครับ อาอาทิตย์ที่จะถึงนี่นะครับกับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ อ่า ตลาดงัวควายผมบ่ได้ไปถ่ายทำนะครับเนื่องผมมีธุระนะครับ ซึ่ง วันอาทิตย์ที่จะถึงนี่นะครับวันที่ อ่ายี่สิบเอ็ดนี่นะครับผมก็มีธุระก็สิบ่ได้ไปถ่ายทำให้ อ่าพี่น้อง ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหรือว่า เกษตรกรผู้ ฮักงัวฮักควายทั้งหลายบ่ได้เบิ่งนะครับ ก็ ขอโทษนะครับมีธุระ สิได้เดินทางไป ไกลเติบนะครับ <laughs> นะครับ เอาไว้อาทิตย์ต่อไปนะครับผมก็สิไปถ่ายทำหา ข้อมูลการอัปเดตราคางัวราคาควายมาให้เบิ่งนะครับ แล้วก็ ฝากขอบคุณผู้ติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ มีผู้คอมเมนต์เข้ามาถามคอมเมนต์เข้ามาหาแล้วก็ มื้อนี้นะครับมื้อนี้มี อ่า เอฟ ซี ก็แล้วกันนะครับ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาติดตามโทรมาหาผมแหละครับ อ่าคลิปที่ผมถ่าย ถ่ายงัวตัวหนึ่งไปนะครับ งัวตัวหนึ่ง อ่าเพิ่นต้องการซื้อนะครับแล้วก็มาถามผม อ่าเรื่องราคาเพิ่นก็โทรคุยกับ กับทั้งเจ้าของงัวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โทรมาถามผมว่าเอองัวตัวนั้นมันเป็นยังไงผมก็ย้อนกลับไปก็มาเปิดคลิปเบิ่งนะครับว่าว่า เออ มันก็จังไดล่ะเนาะเฮาก็บ่แม่นผู้ซื้อนะครับการถ่ายคลิป ผมก็ถ่ายให้เห็นชัดเจนอยู่เพิ่นก็พิจารณาแล้ว นะครับ มาถามผมอีกทีนึงผมก็ เออสิว่าจังใดดีล่ะเฮ้อเออนะครับ ถึงการถ่ายทำเนี่ยผมพยายามที่ถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับ ให้เห็นชัดๆภาพงัวภาพ ภาพควายออกมาเนี่ย พยายามที่ทำให้ดีที่สุดแหละครับสิแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งลูกค้าหรือ ผู้ต้องการซื้องัวซื้อควายก็อยากเบิ่งชัดๆเบิ่งตนเบิ่งโตเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งว่ามันมีจุด บกพร่องหม่องใดนะครับ ในการที่ซื้องัวซื้อควายเพราะว่า บางครั้งเขาไปส่งแล้วอ้าวคือบ่เป็นคือในคลิปประมาณนี้นะครับ อ่า จุด หม่องใดมันมี มันมีข้อบกพร่องตรงไหนนะครับ สีมันชัดเจนบ่ตอนถ่ายคลิปคือสีดีบัดไปเห็น ตัวจริงแล้วเออสีคือมีจุดมีมีด่างมีหยังประมาณนี้นะครับ ผิวพรรณคือบ่เป็นคือในคลิปจังซี่นะครับ ผมก็สิ มาพิจารณา ในการถ่ายทำแหละครับคลิปคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆครับผู้ที่เข้าไปเบิ่งคลิปผมนะครับช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นเรื่องของการสังเกต อาการวัวเป็นสัตว์นะครับ การวัวเป็นสัตว์ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง นะครับพี่น้อง มีข้อสังเกตแบบไหนในการวัวเบิ่งวัวเป็นสัตว์นะครับ กะ กะมาให้ข้อมูลนะครับมาให้ข้อมูลบางคนก็บ่รู้ นะครับ คือจังผมนี่ก็ก็คือบ่ได้รู้หลายดอกนะครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับเลี้ยงเลี้ยงใส่ใส่กันนี่นะครับ หมอบอกว่าให้เอาไปเลี้ยงใส่กันลองเบิ่งนะครับผมเอามาปล่อยใส่กัน พยายามสังเกต เกือบเบิดมือแล้วครับ เกือบเบิดมือ นะครับ จนกว่ามันจะแสดงอาการออก หมอแล้วว่าบางครั้งนะมันมันเลยเวลาถึง ลากไปถึงถึงยี่สิบชั่วโมงก็มีว่าท่านผมผมก็เลย ต้องเลี้ยง ใส่กันว่าโอเคมัน บ่ให้ตัวผู้เข้าใกล้ แล้วก็ตัวผู้ก็บ่มาอยากบ่อยากมาใกล้มันแล้วก็เออว่ามันชัดเจนแล้ว หมอเราก็ นัดเวลามา ได้มาผสมให้ผมแล้วครับ ครับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ เป็นจังไดเนาะครับตอนนี้ราคางัวราคาควายนะครับ ก็ สิบ่ทันกระเตื้องนะครับ ราคาก็ drop ๆลงนะครับคือจังผมนี่แหละครับเลี้ยงไว้ก็ ก็ขายบ่ทันได้นะครับ ตัวอยากขายก็มีครับอยู่ในใจนี่อยากอยากขายอยู่นะครับมันก็ ราคามันก็ บ่ทันถึงเป้าที่เฮาว่า อยากได้นะครับ ก็อยากขายออก เปลี่ยนตัวใหม่ มาเสริมประมาณนี้แหละครับแต่ว่าผู้ใดมีเงินก็ช่วงนี้คือจังผมไปถ่ายคลิปอยู่ตลาดผมก็ว่า น่าซื้อมาเลี้ยงเนาะครับน่าซื้อมาเลี้ยงผู้ที่มีเงินหรือว่าคิดว่าอยากเลี้ยงงัวอีหลีนะครับราคามันก็น่าพอซื้อ พอซื้อพอไปหาต่อนะครับ หาไปหาเลือกเบิ่งนำตลาด มันก็ ราคามันก็ ผู้ซื้อพอซื้อครับ ผู้ขายก็ว่าอยากได้แพงนะครับแต่ ทางนายฮ้อยเพิ่นก็ ซื้อให้ถูกนะครับ เฮาก็ เอามาเลี้ยงไว้ซะก่อน จังนายานี่ก็เลี้ยงไว้ครับตอนนี้ครับ เลี้ยงไว้ นี่แหละครับปล่อยเลี้ยงริมห้วยนะครับ ถ้าบ่มีธุระผมก็ ก็ปล่อยปล่อยเลี้ยงเลี้ยงไปนำครับแต่ว่าเมื่อใดมีธุระก็ ตัดหญ้ามาบดหรือว่าไปเกี่ยวหญ้ามาให้นะครับ ช่วงนี้ก็ ฝนก็บ่ค่อยตกนะพี่น้องเนาะ หญ้าที่สิไปปล่อยเลี้ยง นำทุ่งนำทากะ ก็บ่มีดอกพี่น้องแถวๆผมอยู่นี่เพราะว่าช่วงตั้งแต่เกี่ยวข้าวมานี่ก็ ฝนบ่ตกเด้พี่น้อง ฝนบ่ตกเลยนะครับผมก็ เลี้ยงริมๆห้วยครับไอ้ที่เห็นอยู่นี่ ลงไปกินรอฟังรอห้วยนะครับหญ้ามันก็มีนะครับเพราะว่าความชุ่มชื้นของของห้วยนะครับ คลิปนี้อาจสิยาวน้อยๆนึงครับผมก็ อาศัย ว่า อยากให้ ผู้เขามาเบิ่งมาฟังเนี่ย ได้คอมเมนต์เข้ามาได้มาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ซึ่งซึ่งผมก็ เอาเป็นว่าเพิ่งประสบประสบ ในการเบิ่ง เบิ่งวัวเป็นสัตว์เนี่ยมาแค่สามตัวนะครับผมมีวัวอยู่ นี่แหละครับสามตัวสี่ตัวนะครับที่ขายออกไปนั่นของผมผสมบ่ติดครับ เนื่องจากว่า ไม่ชัดเจนท่านหมอว่าหมอมาสองครั้งก็ว่าบ่ชัดเจน ผมเอามาผสมตัว นะครับผสมตัวสองครั้ง ก็คิดว่ามันติด ครั้งแรกอะขึ้นให้ผมเห็นแสดงอาการให้คนเห็นคือว่างัวเอองัวขึ้นงัวขึ้น ผู้ใดมาเห็นก็ว่ามันขึ้น มันก็แสดงอาการเป็นสัตว์ ก็เอามาผสม ก็คิดว่ามันติดนะครับ มันก็บ่ บ่ติดครับมันหลอกจังไดล่ะบ่เข้าใจนะผมคิดผมคิดว่างัวมีลูก จนครบกำหนดผมก็ยังคิดว่างัวมีลูกอยู่ท้องไงแต่ว่าผู้ที่มาสังเกตว่าเออ ผู้ที่เพิ่นเบิ่งเป็นเพิ่นก็ว่าบ่มี ในที่สุดผมก็ขายออกไปครับ บ่มีอีหลี นั่นแหละครับผมถึงว่า อ่าหลังจากที่เขาผสมไปแล้วเนี่ย นะครับ งัวเขาเป็นสัตว์เขาผสมไปแล้ว ถ้างัวบ่ชัดเจนเนี่ย สิเบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งแบบใดครับ ผมบ่เก่งนะครับผมก็เลย มาทำคลิป ในด้านนี้นะครับ เพื่อต้องการว่าให้ผู้ที่ เพิ่นมีความรู้ ในการเบิ่งนะครับ มามาคอมเมนต์มาบอก หรือว่าทำคลิปมาก็ได้ครับผมเปิดเข้าไปเบิ่งนะครับ อ่า นะครับผมเป็นเป็นคนที่ชอบ นะครับถึงสิเป็นมือใหม่ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแหละเพราะว่า ใจรักล่ะครับใจรักใจมักอยากอยากสิเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะอยากสิเลี้ยงอยากสิมีความรู้ อยากเข้าไปเบิ่งอยากไปติดตามของของผู้ที่ เพิ่นเลี้ยงมาก่อน อ่า คลิป บางคลิปเพิ่นก็มีความรู้ด้านนี้หรือ หลายๆด้านในการเลี้ยงดูนะครับในการว่าเฮ็ดจังใดให้งัวอ้วนนะครับ อันนี้ผมสิ ผสมแล้วครับหมอมาผสมให้ผมแล้วครับ เนี่ยนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณหลายๆนะครับผู้ติดตาม ช่องน้ายาคนเกษตรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่แหละครับ ทำการผสมแล้วครับงัวแม่นี่ครับ แม่ทองเหลืองนะครับแม่นี่แม่ซื้อทองเหลืองนะครับ ผสมวันที่สิบแปด มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ กำหนดคลอดหมอก็ บอกไว้ว่าพุ่นละ ตุลาพุ่นละครับ ตุลาพุ่นละประมาณนั้นนะครับเก้าเดือนเนาะครับ เก้าเดือนนะครับ นี่แหละครับทำการผสม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆผู้ติดตาม ช่องน้ายาคนเกษตร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เขาว่าอย่างนั้น อืมอืม เดี๋ยวมากินที่เป็นใจอ่ะ หนักคุย
อ่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ คอยดูว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ